สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ตามที่เคยพูดเอาไว้ว่าจะนำกระเป๋าทรงถังขนาด 9 นิ้วครึ่ง และก็ 12 นิ้วครึ่งมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมถึงรายละเอียดความแตกต่าง อย่าลืมค่ะ ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่ค้าด้วยนะคะ วันนี้ 2 ใบนี้เราจะมาดู มาทราบถึงความแตกต่างกันนะคะว่า 9 นิ้วครึ่งกับ 12 นิ้วครึ่งนั้นแตกต่างกันตรงไหนบ้าง 9 นิ้วครึ่ง อาจจะดูเล็กเมื่อเทียบกับ 12 นิ้วครึ่งนะคะ แต่การใช้งานไม่ได้แตกต่างกันเลยนะคะ กระเป๋าสตางค์ใบยาวเราใส่ได้ โทรศัพท์ iPlus iPhone คือ ไม่มีปัญหาเลย สายยาวมีเหมือนกันค่ะ ถอดได้เหมือนกัน ปรับระดับได้เหมือนกัน ไม่ใช้สายยาวก็ถอดทิ้งเก็บไว้ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ใบเล็กก่อนนะคะ มินิใบนี้อย่างที่ทราบค่ะ จากซ้ายไปขวาเขามีขนาดอยู่ที่ 9 นิ้วครึ่ง Material ก็จะเป็นสีทอง โลโก้ รถม้า พร้อมแบรนด์ชื่อของโค้ดจะอยู่ด้านหน้า สาย ของตัว รุ่นนี้เนี่ย เราไม่ใช้เราสามารถเก็บออกไปได้เลยนะคะ Partition แบ่งการใช้งานชัดเจนเหมือนกับ 12 นิ้ว มีช่องซ้ายขวาแล้วตรงกลางเป็นซิปกลาง สำหรับการเก็บ ของที่ต้องการ safety มาพร้อมกับ care card ทั้งสองใบนะคะ รายละเอียดไม่ได้แตกต่างกันจะแตกต่างกันตรง ก้นค่ะ กระเป๋ามินิ ขนาด 9 นิ้วใบนี้ตรงก้นน้องจะไม่มีปุ่มกันเปื้อนให้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะเรียบๆอย่างนี้เลย ด้านข้างเหมือนกันค่ะ ห่วงสำหรับแขวน หรือใช้ เกี่ยวสายยาวอยู่ด้านข้างเหมือนกัน รหัสจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะคะ ก็คือ เรา search เข้าไปเราก็จะเจอว่ารหัสตัวนี้คือ ถังมินิ ส่วนตัวนี้พี่แอ๊เคยรีวิวไปแล้วคลิปก่อนหน้านี้ แต่คลิปนี้จะมาให้ชมถึงความแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆระหว่าง 9 นิ้วกับ 12 นิ้ว ตัว 12 นิ้วจะมีปุ่มรอง ก้นให้นะคะ ด้านข้างค่ะ พี่แอ๊พามาชมด้านข้างไม่ได้แตกต่างกันนะคะ นิดๆหน่อยๆ ความหนาของตัวกระเป๋าด้านข้าง ส่วน partition ก็เหมือนกันค่ะ คือแบ่งแยกซ้ายขวาพร้อมกับมีซิปปน หรือซิปกลางค่ะ พี่แออาจจะเรียกไม่ถูกต้องเรียกว่าซิปกลาง ด้านในของ 12 นิ้ว ก็จะประมาณนี้ พี่แนะนำมาเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆได้ทราบไว้ อาจจะไม่ได้ซื้อตอนนี้ แต่อย่างน้อยๆเนี่ยเรารับข้อมูลเหล่านี้ไปเพื่อที่จะได้ทราบว่า ถัง 9 นิ้วครึ่ง ถัง 12 นิ้วครึ่งแตกต่างกันตรงไหนบ้าง การใช้งาน ไม่ได้แตกต่างกันนะคะ อย่างที่พี่แอบอกก็คือมีแค่ตรงก้น ที่ 12 นิ้วครึ่งจะมีปุ่มกันไว้ให้ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ